เช็คด่วน 2 สิ่งที่ห้ามทำเมื่อลูกค้าโวยวาย เวลาที่คุณเจอลูกค้านะครับ ถ้าสมมติลูกค้ามาโวยวายกับคุณไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตามเรื่องการขนส่งหรือเรื่องบริการเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่คุณไม่ควรทำเลยนะครับ อย่างแรกสุดคือการเมิน พ่อค้าแม่ค้าหลาย ๆ คนที่ขายของในโลกออนไลน์นะครับ พอเห็นว่าเอ้ย ลูกค้าดูเหมือนไม่พอใจเนี่ย เราเมินปัญหาลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเรา นั่นเป็น mindset ที่ไม่ดีเลยนะครับ เวลาที่ลูกค้าเจอปัญหาอะไรเนี่ย เราควรที่จะช่วยเหลือเขาในการแก้ไขปัญหานั้นนะครับ และมันจะทำให้เขารู้สึกประทับใจเรามากยิ่งขึ้น และอย่างที่สองนะครับที่คุณไม่ควรทำคือการที่คุณด่ากลับ ผมไปอ่านตามพันทิปนะครับ <laughs> ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมไปอ่านตามพันทิปแล้วก็ผมเห็นเยอะมากว่าพ่อค้าแม่ค้าพอลูกค้าโวยวายไม่พอใจปุ๊บเนี่ยเราก็ด่าเขากลับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเราอยู่ในสภาวะที่เรากำลังรู้สึกโกรธนะครับ เราจะใช้สมองส่วนที่มันเป็นสมองของสัตว์ชั้นต่ำฟังดูเหมือนแรงใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นชื่อสมองนะครับ แล้วมันจะทำให้คนเราใช้อารมณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาอารมณ์ของเราเนี่ยถ้าเราด่าเขาใช่ไหมเราเอาอารมณ์ของเราไปปะทะเขาเนี่ยเขาก็จะยิ่งใช้อารมณ์ออกมาอีกนะครับ มันจะไม่มีผลที่มันดีกว่านั้นเลยนะครับ วิธีการนะครับคือคุณจะต้องพยายามคุยกับเขาดีๆนะครับทำให้เขาเนี่ยสวิตช์จากสมองส่วนที่ใช้อารมณ์ครับมาเป็นสมองส่วนที่ใช้เหตุผลนะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือ คุณจะต้องคุยกับเขาดีๆทำให้เขาใจเย็นลงนะครับ และเมื่อเขาใจเย็นลงเนี่ยตามธรรมชาติของคน คนก็จะเริ่มใช้เหตุผลมากขึ้นนะครับ นี่คือ 2 วิธีที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ทุกคนสามารถติดตามผมได้นะครับที่เพจ Facebook เควินอ่านคนได้ยอดขายดี ขอบคุณครับ